ทุกวันนี้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลก ก่อนหลับตานอนต้องเล่นโทรศัพท์ และหลังจากลืมตาตื่นนอน สิ่งแรกที่จะทำนั่นก็คือการหยิบโทรศัพท์มาเล่นบนเตียงนอน แต่ทราบหรือไม่ว่าการทำเช่นนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา จากกรณีการศึกษาจำนวนมากที่พิสูจน์ว่าพฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลต่อสุขภาพและประสิทธิภาพการทำงานของผู้ใช้ ซึ่งวันนี้ทีมงานตามทันไม่ตกเทรนด์จะนำเสนอถึงเหตุผลที่ว่าทำไมการใช้โทรศัพท์มือถือบนเตียงจึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และหากไม่ใช้โทรศัพท์ก่อนนอนควรทำสิ่งใดแทนนั้นมาติดตามกันได้เลย ปัญหาด้านสุขภาพ การเล่นมือถือก่อนนอนจะทำให้คุณอดนอนและขาดสมาธิ ที่เป็นเช่นนี้เพราะคุณไม่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ คุณจึงต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในระหว่างวัน จัดเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ แม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย แต่การที่พักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะทำให้มีสมาธิลำบาก และประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมลดลง ทำให้มาเรียนสายหรือเข้างานสาย เมื่อคุณใช้โทรศัพท์ตอนกลางคืน คุณมักจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วขึ้น ไม่ช้าก็เร็วคุณจะพบว่าถ้าคุณไม่นอนทันที พรุ่งนี้คุณจะไปทำงานหรือเรียนสาย สิ่งนี้ทำให้กิจวัตรทั้งหมดของคุณยุ่งเหยิงวุ่นวาย และทำให้คุณภาพการทำงานและการเรียนลดลง ผลวิจัยนานาชาติแสดงให้เห็นว่าผู้ใช้โทรศัพท์ในช่วงดึก มีแนวโน้มที่จะเกิดความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้ามากกว่าผู้ที่อยู่ห่างจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน ยิ่งไปกว่านั้นเนื้อหาคอนเทนต์ออนไลน์จำนวนมาก ยังเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นและแง่ลบ ส่งผลต่อสุขภาพจิตของคุณในตอนกลางคืนอีกด้วย ปัญหาความสัมพันธ์ นอกจากข้อเสียด้านสุขภาพ ยังทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้อีกด้วย เพราะขณะที่คุณกำลังเลื่อนดูฟีดหรือเล่นเกมบนโทรศัพท์ คุณมักจะละเลยคู่ของคุณทำให้พวกเขารู้สึกว่าถูกละเลยและไม่สำคัญ ถูกทอดทิ้ง เกิดความรู้สึกขุ่นเคือง ความโกรธ การขาดคำนึงถึงความรู้สึกของคู่รักของเราอาจทำให้เกิดความเสียหาย หากปล่อยไว้จะมีแต่ความรู้สึกแย่ๆ สำหรับทางเลือกแทนการเล่นมือถือก่อนนอนนั้น สามารถทำได้ดังนี้ อ่านหนังสือ การอ่านหนังสือเป็นวิธีผ่อนคลายก่อนนอนที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ช่วยให้เรามีสมาธิกับปัจจุบัน และทำให้สมองของเรามีเวลาพักผ่อน โดยไม่ต้องถูกกระตุ้นจากหน้าจอและการแจ้งเตือน หรือฟังเพลงก่อนนอน ลองฟังเพลงที่สงบก่อนนอน มีเพลย์ลิสต์มากมายที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนก่อนเข้านอน ลองลอยไปในยามค่ำคืนด้วยฟังเพลงโปรดของคุณ อย่างไรก็ตามฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องที่ง่าย แต่ลึกๆแล้วคงใช้เวลาปรับตัวในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลองหันมาใส่ใจสุขภาพของตนเองและคนในครอบครัวมากขึ้น เพื่อสร้างความสุขเพิ่มขึ้นนั่นเอง